เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เนี่ยครับ
แต่แต่จอยจับมึงแล้วพี่ไปเลยไปเลยไปนะพี่
ระวังแต้ม
ว้ายมึงหากูจังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงยิงไปเลยดอกยิงไปเลยดอกเดี๋ยวยานลูกยานลูกปืนส่งหาคน
เออยิงยิง อยู่ใส่เนาะ ลวงน้ำแล้ว
มันก็ฟอดขึ้นแห้งแต่ว่านั่นนั่นน่ะมันตายได้นะบ่
นี่นี่นี่อยู่พี่อยู่พี่
ฟอดก็ขึ้นแห้งแต่มันตายได้มาป่ะแต้ม
มันจะตายน้ำแล้วข้างหน้า
อยู่ใส่ล่ะ
มันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นแต่ว่าฟอดใต้ละ
เออ ฟอร์ดจะตายแล้ว เน่นเน่นเน่
เอาแม่เอาแม่คุบแม่
ว้าวกูมัน
คุบมาคุบมากัด
ปึ๊บเรียบร้อยแม่แม่น้ำหมาแม่น้ำหมาแม่
เรียบร้อย เรียบร้อย
เร็วๆมันจะมุนอีกไอ้วัน
อีหวาน
ลงไปลงไปลงไป
ลงไป เจ้าลงไปเจ้าลงไป
ลงไปลงไป
มาใส่ลงมาเนี่ย
ตายแล้ว
งุมเลยงุมเลยงุมเลย
งมงม
งุมเลยงุมเลยอยู่ใต้หันละ
เฮ้ยว้าว คุณครูประท่านเหรอพ่อนน่ะ
กูไปมือเสาลมมีน้ำอยู่ปั๊บปั๊บอยู่ มุดมุดอยู่ใต้หันละหนูอยู่ใต้หันละ
อยู่หมองใต้นี่แหละ
หนูมันตายแล้วหนูน่ะหมาคาบซิดแล้ว
บ่จมดอก
จมจมจม
จมจมหนูจมคนตายแล้ว
จมจมแม่นปะ
เออตายตายจม
จมจม เจ้าคอยสิบ้านไปชิเจ้าบ่บ่
ตายเพราะมันมีปะมันมีนะแพงแล้วหนูหมาอีกกัดเรียบร้อยนะ
เฮงได้บ้านนี่
คนเรียกฟอดยังน่ะ
คนกับมือพ่อคน
ฟอดหนูซักแม่น้ำบ่น่ะ นั่นบ่ฟอดหนูซักแม่น้ำบ่ซื่อนั่น
โอ้ยหามเลย มันหนักลงอ่ะ
เฮ้ยอย่าว่าใส่
มันมาทันมา
อย่าว่าใส่สูงยิ่ง
พ่อแม่มันหมดใส่กันเมื่อบัดนี้
มุจูมุจูเดี๋ยวข้าหามกันมึงก็หากเห็นดอกกันที่แต่
เดี๋ยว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 
เออ
สักหนึ่งดิ
เออนี่เลยเด้ซักละ
สักกัดมือคนนี่เนี่ย โอ้ยจะไปถอดเสื้อมุดเอาอยู่บนเนาะ
มันเลิกที่น้ำ
โอ้ยรีบหัวพุ่นเลย
นั่นเด้มัน
เนี่ยไพ่อยู่นี่
มันไพ่อยู่หันดิ
เดี๋ยวเรื่องมันจะบ่เห็นก่อน
พุ่นน่ะเร็วๆเร็วพุ่นแล้วเร็วๆ
โอ้ยมันก็บ่ลงบันไดเด้มันบ่นั่นแต่ผู้ที่ลงแล้วมันก็ฟุกติดต่อผู้ลงไปแล้ว
มันยังไพ่ยังขึ้น
ไพ่หนูล่ะ
นี่นะ โอ้ยกูกับบาดทึ่งกันทันละเนี่ย
ไฟตีนวะ
ยังล่ะ
บ่ตายแล้วจะได้ก็ตายแล้ว เออตายแล้วมาแล้วครับเดี๋ยวมันก็บ่ขึ้นมันสิแล้ว
เห็นปะ
เรียบร้อย
เห็นปะ
น้ำดีปลายมือมันตัวนี้
โอ้ มันสิโพให้บ่เนาะเนาะ
มือโค้งนะ กัดตายนะ
พี่จะว่าสิร้องมาใช้ตอน
ได้แล้วครับ
โอ้ยแต่แต่หนูอยู่นี่กูยิงกันดู
ว้าย
ยิงไปหรอกกันยิงมันยานลูกมันเปิ้นเลยคน เลิกน้ำเลิกแดงวะ
ใส่แต้ม
ตัวใหญ่
ยกขึ้นด้วย
คนน่ะ
โอ
ให้เรามันกัดหัวพอดี
้
เอาไหมเอาไหมมาบักโซ่กุนเล่นที่คาบเลย นั่นนั่นเอาแม่บักโซ่กุน ใครเราบ่คืออีกวันคืออีก
ผมว่าครับขี่หนู
ตัวนี้ครับตัวที่หมากัดในน้ำเมื่อกี้นะครับ ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวแม่วะ ตัวผู้ โอ้ตัวผู้
ผมว่าครับขี่หนู
ไปครับวันนี้วันหยุดนะครับก็เลย พาพี่ๆ กับน้องๆนะครับมาหาหนู ตามคลองนะครับ กับหมาพรานนะครับ เนี่ย ไปครับ ไปดูข้างหน้าต่อนะครับ ลืมแนะนำนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเล็ก วันหยุดนะครับก็เลยพากันมาหาหนูนะครับ สนุกสนานครับขี้เกียจอยู่บ้านนะครับ ก็เลยมาหาสนุกสนานตามคลอง ตามไร่ตามนานะครับ หาของป่าไปไว้กินนะครับ
โอ้โหใหญ่เลย
เจอหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นะครับ มันกำลังออกเลยเนาะ ก็เจ้าคือโบมาหาวะ โอ้หั่งมิมอีกหั่งนึงว่ะ อยู่พุ่นน่ะ แต่มันสูงมันหกโพด
น้ำเล็กน้ำเล็ก เอาเล็ก
นั่นดิโดนอีกนอนึง หน่อยวะ ไปครับ วันนี้ มาหาพวก หนูนะครับเอาหมามาไล่หนูนะครับ เห็นอะไรก็เอานะครับหน่อไม้ก็เอานะครับ ไปครับ เนี่ย เข้าป่าเข้าดงฮะ ผักอีหยังนี่โอ้แมงบงมาเนี่ยอีหยัง
บุ้งกิน
อ๋อบงกิน อีหยังล่ะชิตะ สงสัยดินี่ ซุ่มหนูท้องขาวแล้วฮะ นาสีดักข้างหน้า โอ้ย หูหนู หูหนูใหม่ๆเลยนะ เพี่ย
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเข้าไปเข้าไป ไปเข้าไป หนูอีหลีเลยแต้มนี่เด้
วัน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 
แปลนไปเบิดเลยอ่ะ เห็นปะ หมามันสงสัยครับหนู แต่ว่ายังไม่เจอตัวนะครับ เนี่ย ลอยหากินข้างในครับเนี่ย มันทะลุมาถึงนี่นะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับว่าหมาจะเจอตัวไหมครับเพราะว่า หมามันได้กลิ่นไปทางข้างหน้านะครับ
ที่ไฟมันลงมามันก็เป็นแปลนกัน
มันมีทางลงอยู่สมอมีหูออกอยู่หวะ
หูมันเหรอ ฮะ
มีหูออกอยู่หวะ
เป็นหนูตัวนั้น
แต่ว่าแต่ว่าซื้อนี่บ่มีหูเด้ ซื้อมันกว่าอยู่นี่บ่มีหู
โอ้มันอยู่พี่วะ
ต้องขาทางออกด้วย
ที่หมาเจอเมื่อกี้ก็
เบลแต่ว่า
มันเอาไม่ได้ครับมันเป็นถ้ำนะครับ ที่มันสงสัย ข้างหน้าก่อนนู้นนะ
ก็เลี้ยวไปนี่เปลี่ยน
อืม มันก็บ่แน่ใจนะเมื่อกี้มันเสียงอีหยังบ่รู้กัน หนูตัวนั้นมันได้กินมาแต่ทางปุ่น หูหลายๆ แต่หมามันก็สงสัยอยู่เด่นอยู่หูเก่าอะ เอา ค่อยเบิ่งดู มันสงสัยแปลกๆดิ แต่บ่ฮู้มันอีหยังคือกันแล้วไว้ ตอบบ่ถูก สรุปเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ มันทำเยอะ ไปครับ ไปรอชมข้างหน้านะครับ มันสงสัยอย่างในกอไผ่วะ หนูทองขาวไงบ่ ยังกระดำ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ยังละกระดำ มึงเห็นนี่ยัง
เนี่ยมึงหึ่งเด้อ
บ่บ่มัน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 เกี่ยวเลยเกี่ยวมานี่
เออพี่แนมอยู่
เพราะว่าตรงงูนี่
แต่บอกว่ามันถือไปกับว่าไปตั้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าหมาสงสัยอะไรนะครับ ยังไม่เห็นตัวกันเลยนะครับ
ใส่ลูกปืนมาว่าได้ใส่ลูกปืนกันนะ
งูว่ะมีอย่างอีก
ไม่รู้นะ
โอ้ยใส่มันก็บ่เหมือนตีเนาะ
งูก็อยู่ไสท่านงู
กันพลาดแล้วก็ได้คือว่า
น่ะอีไข่หวานทั้งพุ่นมันก็ เฮาแง่งๆคือกันนะแต่
โอ้มันเฮากับแกมา เฮาก็รอตัวมันหันมา
บอบอบอเฮาตำโพดเนี่ย เนี่ย
เอาเสร็จนะ
มันแนมอยู่เนี่ยมันแนมอยู่มอง
มันเกี่ยวลงแล้วโอ้ย
ทั้งใต้มันน่ะ
คุณแล้วแม่น
เออ
ว่าเจ้าบ้านนี้
ตำๆจังน้อยแต้ม หมาเห่ามิมนะครับ <laughs> มีที่ไหน เอากันเลยครับ หมาเห่ามิมครับไม่ได้เห่าอะไรเลย ตัดตัดตัด ตัดแล้วสมบะยัง ถ่าย โอ้ มันถ่ายอ่ะมัน เนี่ย มันเห่ามิมครับไม่ได้เห่าอะไร หัวน้ำยังดีอยู่นะยังเต็ม ไป หัวน้ำสวยๆครับ หมาเห่ามิมนะครับผลสรุป ไม่มีตัวอะไร
สีกลางออกสีกลางออก
นี่นะครับไอซีนะครับ แกมีช่องของแกด้วยนะครับ ไอซี คนชอบหากินครับวันนี้แกหยุดงานแกเลยมาเล่นด้วยนะมาหา ของป่าด้วยกันเนี่ย
โอ้ยสั่งเด้อคนมาถ่ายกล่องเนาะ แจกแต้ม โอ้ยไปโยกกันนะ
มัน
แต่กระยามันอยู่เนี่ยนะ
มันโอ้มันจะเป็นขี่ตัวมันจะเป็นขี่เหลืองแล้วตอนนั้นเนาะ
โอ้ยอยากเก็บมาเลยปะนะ อืม โอ้ยไปดีดออกป้อออกไหม
โอ้แม่นอยู่ไกลแมงมุมเนาะ
มาอะไรหนู มุนปุยแล้วทางผุด กระสีอยู่หัน แม่นอยู่วะไขวาน ทั้งพุ่นตัวใดโอ้ยหวานอยู่หันตัวนี้กระแตนี่ว่า เอา รู้กันนะ กระแตขุดอีหยังมันนี่กัดงบงบงบแต่ว่ามีหูอยู่เนี่ย เอา อย่าเก็บไว้ครับเอาไว้ ห่วย มันเข้าพี่ว่ากระแตหึโอ้ย แขวหักเบิด ตายแขว หมากู งั้น เอาขี่ซอย วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจาก แบตเตอรี่หมดนะครับจะหมดแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ว่าถ่ายให้ดู ไม่จบนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นหนูกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวนะครับเนี่ยมัน สงสัยอยู่นะครับ ทางนั้นก็นั่งคอยนะครับ เนี่ยมันสงสัยอยู่นะ วันนี้อาจจะถ่ายไม่จบนะครับต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะพาไปสนุกใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับ สรุปวันนี้ก็ได้ หนูใหญ่หนึ่งตัวกับลังมิมมิม ลังมิมลังหนึ่งนะครับกับหน่อไม้ สิบกว่าหน่อนี่แหละครับ ก็ พอได้แกงเย็นอยู่ครับพอได้มีอาหารเย็นอยู่ครับวันนี้วันหยุดครับก็เลยได้ มาหากินกับพี่ๆน้องๆเขาครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับฝากช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ